สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง เก้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก หนึ่ง สอง แปด แปด เก้า สอง นะ จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า แปด หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า สอง นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเนอะ ต่อไปบ่าย เก้ากับสอง เจ็ดกับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เนาะ เจ็ด เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ จับคู่ก็ เก้า สอง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง เนาะ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เนาะ จับคู่ลุ้นเอานะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ เฮงเฮงปังปังค่ะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าด้วยเด้อ เก้ากับสองเหมือนกัน แปดกับหนึ่ง เจ็ดกับศูนย์ต่างกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ